ก่อนจะไปรับชมคลิปช่วยกดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube และในเพจสายบุญพาเที่ยวใน Facebook ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ช่องสายบุญพาเที่ยว <laughs> วันนี้ก็มาเปิดคลิปในบรรยากาศที่ มืดแล้วดึกๆแล้วเย็น ก็วันนี้ผมนึกคอนเทนต์ได้ว่า จะทำคลิปอะไรสนุกๆให้ดู ผมจะทำคลิป กลับมากินเหล้า ทุกคนคงงง ว่ากินเหล้ามันแปลกตรงไหนมันแปลกดีครับผม ไม่ได้กินเหล้ามา 5-6 ปีแล้วไม่เคยแตะเหล้าเลยแต่วันนี้ ผมจะแกล้งกินเหล้า เพื่อให้เมียหัวร้อน ให้มันบ่น มาดูกันว่า reaction ของเขาเวลาเห็นผม กินเหล้าอ่ะมันเป็นยังไง นี่ ส่วนเหล้าผมใช้ น้ำชา นี่ใช้น้ำชาเป็นตัวทำสี ส่วนกิน นี่ผมเป็นละมุด นะ นี่ละมุดของแท้ๆละมุดเนี่ย ถ้าคนกินอ่ะเขาจะรู้ว่ากลิ่นมันอ่ะ เวลากินแล้วเนี่ย มันจะกลิ่นเหมือนสาเหล้า เนี่ย เดี๋ยวผมต้องแอบตั้งกล้อง รอเขากลับมาเขาไปทำงานอยู่เดี๋ยวเขากลับมาเขาเจอผมกินเหล้าเนี่ย ผมว่า ขั้นแรกเลยหัวร้อนมากอ่ะเพราะผมไม่ได้กินเหล้ามานาน รับรองหัวร้อน ก็มีน้ำชามีกินแล้ว และติดตาม reaction กันอ๋อมีสุดหล่อเดินผ่านกล้องมันน่าเตะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปมันๆดูคอนเทนต์ของภรรเมียว่าเป็นยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้แล้วก็มุมจอนี้ให้ผมด้วยนะครับ มีอีกช่องหนึ่งในเพจสายบุญพาเที่ยว ผมฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วย นะครับไปเดี๋ยวเราไปแอบตั้งกล้องแล้วดู reaction ภรรเมียเวลากลับมาเจอผมกินเหล้าไป เกมก็ไม่เก็บไปฟัง ไปกินข้าว ห้ามโดนนะ แมว
ไปเลย
เอ้ย ยูโฮ โหแล้วเทน้ำจิ้มซะเยอะเชียร์ รอแม่ก่อน ได้เปรียบเดี๋ยวก็ของขึ้นอีก บอก
ใครทำอะไรเนี่ย
ไม่มีถ้วยเล็ก
อะไร
ฮะ
ยุ่งอะไรมากิน
ตั้งอะไรทำไม ตั้งทำไม
อะไร
มากินข้าว
ไม่เอายกตั้งทำไม
มากินข้าว
ตั้งทำไม
มากินข้าว
ฮะ
มานั่งกินข้าว
ตั้งทำไม
ป้าไม่มีถ้วยเล็ก
แผนจะแตก สงสัยแผนแตก แผนน่าจะแตก เพราะตอนนี้นางไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ทำอะไร ฮะ ใครให้ตั้ง
กินข้าว
ตั้งเพื่อ ตั้งเพื่ออะไร
ไปตั้งทำคลิปกินอาหารกินข้าว
เออกินข้าว
ต้องไม่ต้องตั้งอ่ะ
แล้วไปเอากล้องตั้งทำไมตั้งนี้ดิกินทำคลิปกินข้าว
ทำทำไม
ก็จะตั้งทำคลิปกินอาหารกินข้าว
เออกินข้าว
ต้องไม่ต้องตั้งอ่ะ
แล้วไปเอากล้องตั้งทำไมตั้งนี้ดิกินทำคลิปกินข้าว
ทำทำไม
วันนี้ ของอร่อยเยอะ
อันนี้เหรอนี่อะไรอ่ะ
ปลาดอลลี่
อืม
ของแพงอร่อย มีคุณค่าทางอาหาร
โอ้ย
เนาะ
แล้วกินเหล้าทำไมอ่ะ ฮะ
เออใช่อร่อย เขาบอกว่ากิน
มันคืออะไรน่ะ
อ้าวแม่โขง
อ่าน
โวกมะ
แม่โขง
มันคือน้ำเขียว น้ำเขียว
แหมมันดัดจริตใช้ซ่อมเหมือนติ๊กต๊อกน่ะ
ใครใช้ซ่อม ใครใช้
พี่ของเอามาเทียบกัน
อืม
บอกให้เลย
แล้วทำไมหมูเนื้อไปไหน
เออนี่หนังเขานะ
แล้วเนื้อไปไหนหมดเนี่ย
นั่นไม่มี
เนื้อเขาให้เจ้าอื่นไปหมดแล้ว
ไม่ มันเป็นข้าวหมูไม่มีเนื้อ
อันนี้ก็น่าจะได้อยู่
ทำอะไรเกม
ไปปาก
หมูกัดขา
โตขึ้นอย่ากินเหล้าแบบปลานะไม่ดี
แล้วมันคืออะไรเนี่ย น้ำขิง
น้ำเขียว
น้ำขิงห่ออะไรล่ะ
แล้วมันคืออะไร
น้ำขิงอะไรใส่ขวดนี้
แม่โขง
ถามจริงอ่าน
อ่ะลองดมดู
ถ้าเป็นเหล้ากูจะฟาดตรงนั้นแหละ ตอบดีๆไม่ตอบ
แม่โขงก็เล่าอยู่นะ
จะเอาดีๆหรือไม่เอาดี จะได้โยนทิ้งเลยแหละ
เลิกกินก็ได้ เดี๋ยวไปเอาไว้กินนู่น
เกมมันคืออะไร
มันคือ
มันคือแม่โขง
อะ
บอกไหม
แม่โขงก็นานๆกินทีเป็นไรไปแล้ว
อ่าน
ไม่ได้กินบ่อย
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ ฮะ
ไม่ได้กินบ่อย เครียด
มันไม่นิดแต่ตะดกตะกี้เนี่ย
โอ้ยถึงครึ่งขวดเลย นานแล้วกิน
เครียดแล้วลงต้องกินเหล้าเหรอ
ไม่ จริงๆอ่ะไม่กินเหล้าก็ได้ มันไม่ดี
จะเอาอะไรกันแน่ทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าทั้งยาเนี่ย
เหล้าก็ไม่ได้กินบ่อย เมื่อก่อนไม่กินเลย นานๆเอาพริกแห้งไอ้พริกท่อน นานจะกิน
อย่ามาไอ้นี่อ่าน
เริ่มเดิมพี่น้อง
มาแล้วครับเจอมันหัวร้อน เจอมันหัวร้อน นี่ดูเวลาผู้ชายกินเหล้า เมีย เวลาหัวร้อนกับผัวกินเหล้าไม่ดีนะน้องๆใครที่ชมคลิปอยู่ก็ เลิกได้ควรเลิก
มันคือเหล้าดมดิ
เกือบโดนขวดเหล้าตีหัวแล้ว ชีวิต
แล้วมันคืออะไร
ก็คือน้ำชา ชาไอ้นั่นอะ ที่ชงให้พระ
อ้าว แล้วแม่มึงมาปิดกล้องป้าตอนไหนวะ
ไม่รู้
มาปิดกล้องนี้เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ปิดโดนปิดกล้องเฉย
ปิดเองเหอะ
เห็นเขาเห็นกล้องตัวนี้ สงสัยมันนึกไม่ได้ ต้องเอาตัวนี้แล้วแหละ
จับไปไม่เยอะจับไม่เยอะ
อ๋อได้นิดนึงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างกับมุมจอตรงนี้ให้ผมด้วยเนาะ คราวนี้เราก็มากินกับข้าวได้อร่อยแล้วเมียเลิกหัวร้อนแล้วเมื่อกี้หัวร้อนแม่งเกือบโดนขวด เกือบเฮียเลยเกือบโดนขวดอะ จริง มาฝากกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้ผู้อื่นเขารู้ด้วยว่าผู้หญิงหัวร้อนเป็นยังไงแล้วก็การกินเหล้า ที่ภรรยาเราไม่ชอบ จะมี reaction ยังไง เมื่อก่อนนี้ผมโดนบ่อยเพราะ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยผมกินเหล้าจัด พอเลิกได้เขาก็มีความสุข happy ครอบครัว happy พอกลับมากินอีกรอบนึง ขี้จะแตก
ดูหน้าดูหน้าครับทุกคนดูหน้าครับ
เกือบโดนขวดแล้ว ไป กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปทำ อะไรฮาๆหรือไปเที่ยวไหนกันก็กดติดตามกดไลค์เอาไว้นะกันว่าเราจะไปไหนกันเนาะว่าเราจะทำคลิปอะไรมาให้ดูบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์